สวัสดีทุกคนนะครับ นี่นะครับสู่เกม Moonlight นั่นเอง อันนี้ก็อยู่กับ part เท่าไหร่ของ Moonlight ก็ไม่รู้แล้ว อ่า ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียว จนลืมร้านแห่งนี้ไปแล้วนะ เออ เหตุผลที่ห่างหายไปอย่างนั้นเหรอ ผมจะตอบทุกอย่างในคลิปนี้นั่นเอง นั่นก็คือ ป่วยนั่นเองครับ อ่า ก็คือไอ้ ไอ้ตั้งแต่ที่ไม่ลงคลิปนะ ก็คือนั่นเลยนะ ก็คือแบบเป็นหวัดนะ แล้วก็อัดคลิปไปเรื่อยๆใช่ไหม สุดท้ายนะ แตกนะ เออ คอแตกนะ ก็คือแบบต้องหยุดยาวมาก กว่าจะสภาพนี้นะ เอ๊ะ Quick Move All ไม่ Quick Move อย่างเดียวใช่ปะ เราจะเอาของอะ เราจะเก็บของแบบ เออ ที่เราอยากเก็บอะ อ่า คือของที่ใช้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เรา เราเอาของที่มันมีรูปดาวนี่ออกมาก่อนไหม จะได้รู้ว่า เราไปเก็บอีกกล่องหนึ่ง ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งรูปดาวเนี่ยผมจำได้ว่าคือไวริส อันนี้น่าจะเป็นของที่ใช้ เรา เราเอาแยกก่อน ได้ไม่ ไม่สับสนบ้าง เพราะว่าตอนนี้สับสนอยู่ว่าเราทำอะไรค้างไว้บ้าง อืม ของผมไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้แตะเลยนะ เออ ไปแตะแบบเกมชิลๆที่ไม่ค่อยใช้เสียงก็นั่งเล่นคนเดียวนะ อันนั้นคือแบบ save ค่อนข้าง save คอตัวเองอยู่ระดับหนึ่ง ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว เออ แล้วถ้า ถ้าเป็นหวัดหรืออะไรก็ตามต่างๆนานานะ ครั้งนี้ก็จะ อ่า จะเย็นขึ้น ไม่ ไม่ ไม่ใส่ยับแล้ว ก็คือแบบเราต้องเผาๆบ้าง ในการเล่นเกมแบบใส่หนักนะ ไม่ดีต่อร่างกายอย่างดีเลยนะ เออ นี่คือกำลังสงสัยอยู่ว่าเราเก็บของอะไรไปบ้างดี เพราะรู้สึกของในกล่องค่อน ค่อนข้างงงมาก เออ เรา เรายัดไปรัวๆก่อนไหม ยัดไปรัวๆแล้วก็กดไอ้นี่ กดสล็อตของ จะได้เห็นของที่มันแปลกๆ ได้เอา เอาออกมา อย่างเนี้ย อันเนี้ย เนี่ยแปะ อันนี้น่าจะเก็บไว้ที่อื่นได้ ไม่ได้ผ่าอะไร เราเอาของแบบจำพวกเดียวกันเก็บเข้าไปก่อน เหมือนจะเต็มนะ ไงก็เต็มนะ เราแยกของอีกสักชนิดหนึ่งออก ออกมาดีกว่า คือนี่ อันนี้ อันนี้ดูเป็นของที่ค่อนข้างเยอะ อันนั้นจะแยกออกมา เราใส่ของคนที่ดู ดูน้อยกลับเข้าไป ก็ได้ ไม่ ไอแยกประเภท เออ ต้องเรียกใช้คำนี้ อ่ะ กดกิ้งรัวๆเลย นึกว่า อ้าว นี่ก็เต็มเหรอ หรือเปิดผิดกล่องเนี่ย เออ ผิดกล่อง เพราะว่าอยู่จำได้มันไม่ได้ของหรอ เออ อันนี้ไว้ทำยานะ จำไม่ผิดนะ พวกเยลลี่เนี่ยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อยากไม่เล่นมัน ฉันต้องทำอะไรบ้าง ขายของเหรอ อืม ไว้อย่างอื่นแล้วกันนะ อันนี้ กลับมาทีเราก็ต้อง อ่า ขายของ <laughs> ไม่ไม่ เรา exit to dungeon เลยดีกว่า เราต้องไป ไม่ใช่ อ้า ไม่ได้ขายของ อ่า ได้ศูนย์บาท ใช่ ใช่ครับ เพราะผมไม่ได้ขายครับ ผมแค่กดผิดเปิดร้านเฉยๆครับ กลางคืนเลย อันนี้เหรอ นี่คือ คือตอนเข้าเกมมาเขาจะบอกว่ามีจะมีนกนะ ซึ่งนี่ไง นกตัวนี้นี่เอง อาจจะเป็นเกมใหม่ของเขานะ ที่เขาโปรโมท ซึ่งผมก็ รอรับชม นี่คืออะไรอะ ทางไว้อะ อันนี้คือ สิ่งที่เราจะทิ้ง ทิ้งไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ถ้าเรากลับเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น โหลดดิ้งอะ อุ้ย ถึงก็น้ำพุว่ะ ชั้นสามด้วยว่ะ เออ ดูแผนที่ได้ปะ วนไปห้องบอสนะ ก็ เอ้ย ต่อยอะ ตึงๆอะ ต่อยตึงอะ ต่อยตึงกลับมาแล้วอะ เออ อุ้ย โลพอดี รอดไป ต่อยตึง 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 เออ อ่า เฮ้ย ว่าอยู่ ยังไม่ตาย ที่ตรงนั้นสู้ยาก นี่ก็ได้ โอ้โห ของ เสียดาย ไม่ได้ อ่า มีเกาะอยู่ ยามีอยู่ กด อาร์ ที นะ อย่าลืมนะ อาร์ ที คือ แอล สอง นะ หรือ แอล หนึ่ง วะ น่าจะ แอล สอง เอ้ย อาร์ สอง นะ นี่คือ บอสว่ะ ฉันทิ้งไว้ห้องบอสอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย เป็นส่วนประกอบเหรอ อ่า โอเค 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 เฮ้ย อ๋อ ลูกไฟพวกนี้ ยากกว่านี้นะ อ่า หนึ่ง หนึ่ง ดูสกิล สกิลมูฟ สกิล อุ้ย อ่า ดันมาคุแบบนี้เหรอ ค่อนข้างหลบยากนะเนี่ย กระสุนค่อนข้างเร็วนะ เออ สวยนะ พูดอีกชิ้นหนึ่งมีปะ ไม่มีด้วย เออ บาทอะ แย่แหละ แย่แหละ เอาดี ออกเลย ออกเลย ออกเร็วเร็วเลย ถ้าตายน่าชิบหายมากกว่าเดิม เอาดีกว่า เออ ถึงจะไม่มีของก็เถอะแต่ว่า โอ้โห เมื่อกี้ห้องบอสแล้วนะ ห้องบอส ดูภาพแล้ว ห้องบอสเราควรใช้ธนูนะ ซึ่งเรามีธนูที่มันแรงดีกว่านั้นหรือเปล่า ผมมีแต่หมัดต่อยตึงอะดิตอนนี้ เออ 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 ธนูเหรอ ธนูที่โอไว้ไม่ ไม่มีเลยเหรอ มีธนูนี่เหรอ อัปเกรดเป็นนี่ แล้วก็นี่ เกรดไม่ได้ด้วยเนาะ ไม่พอนะ ท่อนไม้อะ หมัดนี่อัปเกรดได้แล้ว เรามีตังค์อัปเกรดปะไม่มีอ๋อโอเคเราน่าจะต้องหาตังค์อัปเกรด ด้วยนะ อ่าซึ่ง เมื่อกี้ถือว่าไม่นับอะไรเลยกันนะ เพราะว่า ไม่นึกว่าจะเป็นห้องบอสด้วย เอ่อจริงเราได้กิ่งไม้เพื่ออัพขั้นสองเราต้องไปวาร์ปสอง วาร์ปสองคือวาร์ปไหนวาร์ปนี้ปะถ้าจะไม่ผิด เรา เก็บ กิ่งไม้เราไปซื้อเอาได้ป่าวะ ซื้อ เอ็น พี ซี ไปเช็คก่อนเช็คความแน่ใจ เพราะว่า ถ้าเราเข้าดันสองเราจะเสียเวลาไปหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ของในนั้นไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่นะ เออไหนไม่มีขายแฮะ
ああ。
ไม่มีมีขายมีอันละสี่พันห้าโอเค เอ ซื้อไปอันหนึ่ง ไม่ใช่ร้านฉัน อ๋อโอเคร้านฉันอยู่นี่ กิ่งไม้ฉันเก็บไว้ไหนนะในครั้งนี้เหรอ โอ้ค่อนข้างหนักอยู่นะของในคลังนะที่เห็นจำนวนแล้วตอนนี้ ของที่ เอ๊ะอ่าวางที่เดิมยังไงนี่ เดียวกันนี่ เออ เออ นี่แหละสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้ ปุ่ม แอล หนึ่ง กดผิดทุกรอบ ภาพจำเลยเนี่ย มีธนูเรามาอัพธนูได้แล้วแต่ตังเราไม่พอ ส่วนของที่หยิบมาเมื่อกี้นั้นจะเอาไว้ใส่กล่องนี้ เพราะว่า เอ้ยไม่ใช่ปิดกล่อง ของชิ้นเดียวกัน จะได้ไม่สับสนนะ อ่าถ้างั้นแล้ว เราคนไปลงดันหาตังปกติแล้ว อ่าทำไมนะนี่คือชาร์จต่อยอือชั่วโอเคไปไหนต่อนะเดินทางข้างบนโอ้ตกใจทุกรอบที่มาแถวนี้นะบอกเลยคุณไม่รู้สึกแต่ฉันรู้สึกเพราะจอยมันสั่นไงล่ะเวลาถึงถึงตรงเนี้ยเอ้ย loading ที่นานเสมอมาเสมอไปอ่าซ้ายผ่านตลอดโอ้ยไม่อยากมาซ้ายเลยตอนนี้อืมตีไม่โดนเฮ้ยที่หลบเป็นไงล่ะเอ้ยต่อยตึงอ่ะคิวต่อยตึงอ่ะรู้จักว่า นอกจากการต่อยแล้วทำอื่นไม่เป็นอ่าแล้วปุ่ม แอล หนึ่ง ไปตรงนี้ไปโยนตรงนี้เก็บของหมดอ่าอันนี้เขาจะวาร์ปหนีขึ้นไปทางนี้โอเคนี่ก่อนนี่จัดการง่ายปุ๊บยิงหลบต่อยตึงอันนี้เขาน่าจะกิ้งต่ออีกรอบนึงไปจัดไปนิ่งๆก็โดนต่อยเอ้ยนี่มันทางไว้ไอ้นั่นไม่ใช่แมปแมปที่แมปตีอันนี้คือแบบมิติแปรผันเรียกว่าอย่างนั้นเลยกันนะเฮ้ยไม่อยากไม่อยากจะเสียของอ่าอุตส่าห์ได้เจอมิติแปรผันทั้งทีทางตันเหรอตันนี่นะเนี่ยทำอะไรได้ปะอุ้ยต่อยอีกสักทีเอ้ยเนี่ยทางตันก็ต้องกลับไปทางขวาเอ๊ะมีนั่นด้วยวะตรงปะตรงเลยกันเราพวกท้าทายเสมอมีให้ challenge เราไม่ challenge ได้ยังไงต่อยตึงก่อนต่อยตึงต่อยตึงต่อยตึงโอ้ยโดนโดนตึงตาเลยกันอุ้ยระเบิดบ่อยจังอะโอเคเรียบร้อยจะพ่นมาข้างหน้าปะโอ้ยไฟจะหยุดเหรอเอ้ยนี่แหละจังหวะนี้แหละอ่ะไอเทมข้างล่างอ่ะเป็นด้านซ้ายอืมลบขวาบน เดี๋ยวเก็บเลย อืม ของเต็มแล้วนะ อาจจะต้องมีการคัดทิ้ง แล้วจำราคาของไม่ได้ด้วย เรามั่วเลย ใส่ตัดให้จบปัญหาก่อน เฮ้ย มุมแมลง นี่แหละ ปัญหาละ มุมแมลง สวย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  ดีมาก ตัด ตัดได้ถูกจังหวะ แต่ว่าเมื่อกี้เกือบพลาดไปแล้ว เออ ของให้เดียวกัน แต่ว่ามีหนึ่งอัน อันนี้มีนั่น อืม เรากด อาร์ ที ดูได้ใช่ไหม นี่ สองพันแปดร้อย นะ นี่ สามพันห้าร้อย เลยอะ นี่ไม่รู้ราคา นี่ไม่รู้ราคา นี่ก็ไม่รู้ราคา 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 ไม่รู้ราคา ไม่รู้ อันนี้รู้ เนี่ย นี่ไม่รู้ นี่ไม่รู้เหรอ นี่พันสอง เนี่ย อุ้ย ไม่ใช่หรือเปล่า ผิดหรือเปล่า เป็นของที่ไม่รู้จักเลยเหรอ หมื่นหกเหรอ หน้าตาไม่เหมือนนะ อันนี้มัน not for sale ใช่ ไม่เกี่ยว อันนี้สมุด สมุดที่ดรอปจากห้องบอสจำไม่ผิดนะ เออ หน้าตาของเมื่อกี้คือยังไงนะ รูปกลมๆเหมือน แบนป๊อปเปอร์เอกนะ จำไว้ แบนป๊อปเปอร์เอกเหมือนไข่ คือไข่นั่นเอง แบนป๊อปเปอร์เอก หน้าตากลมๆ ไม่เจอเลยนะ อ๋อ รู้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นของที่ drop มาจากนั่น แมป แมป แมปต่อไป เออ ก็เลยไม่เช็ค เช็คไม่ได้ อันนี้สองร้อยอ่ะ นี่ถูก นี่ อันนี้โยนทิ้งได้ เออ เจลนี่ไว้ก่อนเลยกันนะ ยังไม่มีความจำเป็นที่ต้องทิ้งทั้งหมด อืม มีของแบบต่อไป ไม่รู้ราคาจริง นี่เยอะแล้ว เอาออกแล้วก็ได้ เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ปุ่มเกมนี้มันแกล้งฉัน เออ เอาอันนี้ มันอยู่ซ้ายขวาอยู่นี่ อันนี้อยู่ด้านล่างตรงนี้ เยี่ยมเลยนะ เอ แล้วก็กดอะไรนะ Y เออ นี่ต่อยตึงมาถึง โอ้ย ก็โอ้โห ก็หายเลย อะไรอะ โดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้เลย โดนชนเหรอ โอ้โห เต็มแตกง่ายด้วยอันนี้ นี่ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ น่าจะต้องเก็บไปขายแล้วนะ ดูสภาพ นี่อันนี้ส่งกลับบ้านวะ เออ แล้วก็ เอา เอานี้ส่งกลับบ้านไปก่อน มันเยอะ โอเค เก็บ ทิ้งเห็นกลับบ้านไปเรียบร้อย โอเคอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนี้ออกมา ทิ้ง หาย หาย อันนี้สิเออ ไม่ต้องทำลาย นี่อะไร ตัวอะไรตัวอะไรเปิดก่อนได้เปรียบเสมอ จังหวะเนี้ยต้องเปิดอยู่แล้ว เอออย่าอย่าอย่าเน้นช่องว่างอย่าเน้นช่องว่างอุ้ยโอโอเคโอเคโอเคโทษโทษโทษ อย่าให้มีช่องว่างอย่าให้มีช่องว่าง โอ้ยเฮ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 ้ยนี่อะไรเนี่ย ดูแลลืมอะไร ลืมซื้อยา ยาเบ้ เอ๊ะจริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนอุ้ย โอเคโอเคพอมองออกอยู่ไม่ใช่แล้วต้องมองเงา โอ้ยกดผิดก็ว่าอยู่ไม่ตีไม่เข้า โอ้ก็นึกว่าพอสเตจพิเศษกดเปลี่ยนอาวุธ พัดโถเอ้ย